สวัสดีตอนเช้าๆครับ ช่วงเช้าๆอากาศจะเย็นหน่อยครับช่วงนี้ ตัวผึ้งก็จะออกสายๆหน่อยครับยังขี่รถเลาะหามาเรื่อยครับมาเจอนี่ครับ มาเจอตัวกินดอกไมยราบนะครับ ต้องรอจนกระทั่งเขาเช็ดขาครับถึงจะกลับรังครับ มีอยู่สามตัวครับจุดนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราดูตัวไปเรื่อยๆครับดูจนกว่าจะเช็ดขาห้อย เอาขาหน้าเกาะกับใบไม้ ห้อยเช็ดขาแล้วก็จะกลับรังครับแล้วก็จะรู้ว่าไปทางด้านไหนแล้วก็ตามครับ ตามจนเจอรังนะครับ เนี่ยครับต้องนั่งเฝ้ารอดูอยู่อย่างเงี้ยครับ ตัวนั้นรู้สึกว่าจะเช็ดขากับดอกแล้วครับดอกไมยราบ ต้องตาดีๆแล้วครับมันเป็นป่ายูคาด้วยครับ จะมาบังมุมบังทำเลได้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ต้องนั่งเฝ้ากันอยู่อย่างนี้เลยเลยครับ ไปครับเดี๋ยวขอนั่งดูตัวสักแป๊บครับ ไปแล้วครับ ไปนี่จริงๆครับ มันมีป่ายูคาลกๆอยู่ด้านหน้านะครับ หนึ่งตัวครับไปนี่แล้วครับตรงมอไซค์ผมจอดนี่เลยครับ เดี๋ยวรอดูอีกตัวครับ รอดูอีกตัวเพื่อความแน่นอนครับ ลักษณะนี้อีกไม่นานก็ไปครับ เดี๋ยวขอนั่งดูตัวสักพักครับเดี๋ยวไปค้นในป่าที่ผมชี้บอกเมื่อกี้นี่ครับ บินหายเข้าไปเนี่ยเข้ามาในป่ายูคาลกๆเนี่ยครับสองตัวครับเท่าที่ผมดูครับ รู้สึกว่าจะมีดอกอ่าหนามไมยราบยักษ์ด้วยครับ ครับเดี๋ยวลองเดินเดินดูครับเดินดูแล้วเลาะ รอบๆแถวนี้ครับ รอบนอกไม่เจอก็ต้องลุยดูกลางครับดูดูดูข้างในครับ บินหายเข้ามาแถวๆในนี้ครับ คิดว่าอยู่ในนี้แน่นอนครับแต่มันรกนี่แหละครับปัญหา จะเจอหรือเปล่า ดูไปเรื่อยๆครับเผื่อฟุก เนี่ยครับ มีตัวกิน ดอกอเพนีแล้วครับ ดอกไมยราบยักษ์ โอ้อย่างนี้เปอร์เซ็นต์เจอมีสูงครับ ถ้าอย่างนี้ เดินก็ไม่ค่อยสะดวกจะล้ม เริ่มมีตัวออกแล้วครับ กินดอกไมยราบยักษ์นี่ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านโน้นกันครับ จากที่นั่งดูตัวดอกไมยราบเมื่อเช้านี้ครับ ตามมาเจอเนี่ยครับ ซุ่มอยู่นี่เลยครับ เนี่ยครับ เกาะงกจริงๆครับพี่น้องครับ เนี่ยครับซุ่มอยู่นี่เลยครับ รังไม่ใหญ่ครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่มีอีกรังนึงนะครับรังเล็กครับ ทางนี้ครับ ซุ่มอยู่นี่อีกรังครับรังเล็กครับเนี่ย เนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวทำครบจัดการกันครับสักครู่ครับ ทำครบจุดเรียบร้อยแล้วครับไปครับลุยกันครับไปดูกันครับ จากการตามตัวจากดอกมะยราบครับที่นั่งดูอยู่เมื่อเช้านี้ครับ ไม่รู้จะมีอะไรหรือยัง เนี่ยครับ อ่อนไปหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอ้กำลังเต็มครับพี่น้องครับ รังเล็กแต่ใช้ได้เลยครับเต็มครับ โอ้เดี๋ยวสักครู่ครับ เนี่ยครับกำลังเต็มเลยครับ กำลังสวยครับอย่างนี้เล็กแต่ไม่ไม่ธรรมดาครับเล็กเพชรขี้หนูครับสักครู่ครับหาที่ตั้งกล้องครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสโลว์กันครับสักครู่ครับ จัดการกันครับตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับ กำลังเต็มเลยแล้วครับอย่างนี้ อ่อนๆสวยๆครับ นี่ครับ โอ้โหน้องหวานย้อย เลอะสักหน่อยครับ ผมจะใส่ถังไว้นะครับ สักครู่สักครู่ เกสร ใส่ถุงเดิมครับเมื่อเช้าได้มาลังเล็กๆลังนึงครับไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ครับ อ่าเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูรังที่สองกันครับรังนี้เรียบร้อยแล้วครับ ที่สองครับยังไม่เต็มดีสักเท่าไหร่ครับแต่น้ำหวานสวยครับ เดี๋ยวจัดกันครับหาที่ตั้งกล้องครับ